ตำนานแม่โพสพ เทพีแห่งข้าวและความอุดมสมบูรณ์ แม่โพสพเป็นเทพีแห่งข้าวและความอุดมสมบูรณ์ที่คนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรให้ความเคารพนับถืออย่างสูงมาตั้งแต่โบราณกาล ตำนานของแม่โพสพสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของมนุษย์ไทยกับข้าว ซึ่งเป็นอาหารหลักและเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย ตำนานแม่โพสพมีหลากหลายสำนวน มีเนื้อหาหลักที่คล้ายคลึงกัน โดยทั่วไปจะเล่าถึงการกำเนิดของข้าว ความสำคัญของแม่โพสพในการรักษาบำรุงข้าว เพื่อให้มนุษย์ได้มีกินมีใช้ ตำนานแม่โพสพเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ชาวนา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของมนุษย์กับข้าว ซึ่งเป็นอาหารหลักและเป็นรากฐานของวิถีชีวิตตำนานนี้มีหลายสำนวน แต่สาระสำคัญยังคงเดิม คือการกำเนิดของข้าว การหายไปและการกลับมาของแม่โพสพ ความสำคัญของการดูแลรักษาข้าว บางตำนานเล่าว่าในอดีตกาลมาแล้ว เมื่อโลกนี้ยังมีมนุษย์อยู่น้อยนัก เทวดาผู้สร้างโลกได้ทรงเล็งเห็นว่า มนุษย์ยังไม่มีอาหารเพียงพอที่จะยั้งชีพ จึงทรงบันดาลให้เกิดข้าวสารขึ้นมาเป็นครั้งแรกจากสวรรค์ ข้าวสารนี้งอกขึ้นมาเองตามธรรมชาติ มีรสหอมหวานและสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดเวลา ทำให้มนุษย์มีความสุขสบายไม่ต้องลำบาก แต่ทว่ามนุษย์บางกลุ่มกลับประมาทไม่เห็นคุณค่าของข้าวสาร เมื่อต้มข้าวเสร็จแล้วก็เทน้ำข้าวทิ้งไปโดยไม่คิดอะไร บางครั้งก็เหยียบย่ำข้าวสารที่ตกพื้นโดยไม่เก็บ ทำให้ข้าวสารซึ่งมีชีวิตและจิตวิญญาณรู้สึกเสียใจน้อยใจ เมื่อเทพยดาผู้สร้างโลกทรงทราบถึงความประมาทของมนุษย์ ก็ทรงพิโรธจึงมีพระบัญชาให้ข้าวสารหายไปจากโลกมนุษย์ หลังจากนั้นมนุษย์ก็เริ่มอดอยากและล้มตายเป็นจำนวนมาก ขณะนั้นเทวดาองค์หนึ่งนามว่านางโพสพ ซึ่งเป็นผู้ดูแลข้าวสารมาโดยตลอด ได้ทรงสงสารมนุษย์ จึงได้อ้อนวอนขอต่อเทพยดาผู้สร้างโลก ให้ประทานข้าวสารกลับคืนมาอีกครั้ง เทพยดาผู้สร้างโลกทรงเห็นแก่ความเมตตาของนางโพสพ จึงทรงอนุญาตให้นางโพสพนำข้าวสารกลับคืนมาได้ แต่มีข้อแม้ข้าวสารจะไม่สามารถงอกขึ้นมาเองได้อีกต่อไป มนุษย์จะต้องทำนาหว่านไถบำรุงรักษาและดูแลอย่างดีจึงจะได้เก็บเกี่ยว นางโพสพจึงลงมายังโลกมนุษย์ พร้อมกับเมล็ดข้าวพันธุ์ต่างๆ และสอนวิธีการทำนา การบำรุงรักษาข้าว การเก็บเกี่ยวให้แก่มนุษย์นับตั้งแต่นั้นมา มนุษย์จึงรอดพ้นจากความอดอยาก และมนุษย์มีความผูกพันกับนางโพสพ หรือเรียกกันว่าแม่โพสพมาโดยตลอด บางตำราก็เล่าว่า แต่เดิมข้าวเป็นสิ่งมีชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นหญิงสาวที่สวยงามนามว่าแม่โพสพ แม่โพสพเป็นผู้ดูแลให้ข้าวเจริญงอกงาม ให้ผลผลิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องมีการเพาะปลูก มนุษย์เพียงแค่เด็ดข้าวมาต้มกินก็ได้แล้ว แต่เมื่อมนุษย์มีจำนวนมากขึ้น ก็เริ่มมีความโลภ ไม่เห็นคุณค่าของข้าว และเริ่มเหยียบย่ำถ่มน้ำลายใส่ หรือใช้ข้าวอย่างไม่เหมาะสม แม่โพสพเห็นพฤติกรรมดังกล่าว ก็เสียใจและโกรธแค้นเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจหนีหายไปพร้อมกับข้าวทั้งหมด เมื่อแม่โพสพหายไป ข้าวก็ไม่เจริญงอกงามอีกต่อไป มนุษย์จึงอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก บรรดาผู้เฒ่าผู้แก่จึงได้บอกว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะแม่โพสพหนีหายไป ทุกคนจึงปรึกษากันว่าจะต้องตามหาแม่โพสพให้พบ มีชายคนหนึ่งนามว่านายบุญ บางตำนานเรียกว่านายทองคำ เป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม มีความเพียรพยายาม ได้อาสาออกตามหาแม่โพสพ เข้าเดินทางไปทั่วทุกสารทิศ จนกระทั่งพบแม่โพสพหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก หรือใต้บาดาล ในร่างของต้นข้าวที่เหี่ยวเฉา นายบุญได้กราบอ้อนวอนแม่โพสพ ขอร้องให้แม่โพสพกลับมาอย่างโลกมนุษย์ โดยให้คำมั่นสัญญาว่ามนุษย์จะดูแลรักษาข้าวเป็นอย่างดี จะไม่ประมาทอีกต่อไป ในที่สุดแม่โพสพใจอ่อนยอมกลับมา แต่มีข้อแม้ว่ามนุษย์จะต้องหว่านไถ ปลูกฝังบำรุงรักษา และทำพิธีบวงสรวงต่อแม่โพสพตามประเพณี จึงจะได้ผลผลิตข้าวตามต้องการ ตำนานแม่โพสพไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปรา แต่ยังแฝงไปด้วยนัยยะทางวัฒนธรรมความเชื่อที่สำคัญของคนไทย ตำนานนี้สอนให้มนุษย์รู้จักคุณค่าของข้าว ซึ่งเป็นอาหารหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นสิ่งที่ดูแลชีวิต เป็นสิ่งที่ต้องดูแลรักษา ให้เกียรติ ไม่ควรเหยียบย่ำเหยียดหยาม การที่แม่โพสพหายไป เมื่อมนุษย์ประมาท สะท้อนถึงการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ หากมนุษย์ใช้ทรัพยากรอย่างไม่รับผิดชอบ ธรรมชาติก็จะลงโทษ แม่โพสพกลับมาพร้อมกับเงื่อนไขที่มนุษย์ต้องลงมือทำเอง แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการลงแรงการเพาะปลูก การบำรุงรักษา ซึ่งเป็นหัวใจของการเกษตร การทำพิธีบวงสรวงแม่โพสพ เช่นการหว่านข้าว การทำขวัญข้าว การเลี้ยงแม่โพสพ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ความศรัทธา และเป็นการขอพรให้การเพาะปลูกอุดมสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ การเชื่อมโยงกับวิถีชีวิต แม่โพสพเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และการดำรงชีวิตของชาวนา เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณและภูมิปัญญาของชาวนาไทยที่สืบทอดกันมา คุณค่าของน้ำ ในบางตำนานยังเชื่อมโยงแม่โพสพกับน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกข้าว สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างข้าว น้ำ และการเกษตร แม้ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในภาคเกษตรมากขึ้น แต่ความเชื่อและการบูชาแม่โพสพก็ยังคงมีในหมู่ชาวนาไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทมีการจัดพิธีกรรมต่างๆ อย่างเช่นพิธีการแรกนาขวัญ เป็นพิธีที่จัดขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เกษตรกร พิธีทำขวัญข้าว เป็นพิธีที่ชาวนาจัดขึ้นเพื่อเรียกขวัญแม่โพสพ ทำให้ข้าวเจริญงอกงาม การเลี้ยงแม่โพสพเป็นการนำอาหารคาวหวานไปบูชาแม่โพสพในไร่นา เพื่อขอพรให้ได้ผลผลิตดี การตั้งศาลแม่โพสพ บางบ้านหรือบางท้องถิ่นจะตั้งศาลเล็กๆไว้ให้บริเวณบ้านหรือที่นาเพื่อบูชาแม่โพสพ ตำนานนี้จึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องเล่า แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ภูมิปัญญา ความผูกพันอันลึกซึ้งของคนไทยกับข้าว ซึ่งเป็นเสมือนลมหายใจและจิตวิญญาณของชาติ